พี่ว่านะน้องอ่ะต้องรักพี่มากที่สุดแน่เลย
มั่วเลยพี่ชิวน้องอ่ะรักหนูมากที่สุด
มั่วกันทุกคนนั่นแหละยังไงน้องอ่ะก็ต้องรักเขาที่สุดเพราะว่าเขาเป็นพี่สาว
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามามโน
ใช่อย่ามาสำคัญตัวมากไปเลย
แล้วคิดได้ยังไงว่าน้องรักตัวเองมากกว่า
เอ้าก็พี่ช่วยน้องหลายอย่าง
ไม่หนูต่างหาก
ยังไงน้องอ่ะก็รักเขามากกว่า
ไม่น้องรักหนูมากกว่า
มั่วแล้วน้องรักพี่ที่สุด
มั่วหนู
เจ๊ค่ะ
พี่ต่างหาก
หนู
เอา
พี่
เจ๊
หนู
เพราะพี่คนโตสุดน้องรักพี่มากที่สุด
มั่วแล้วมั่วแล้วน้องรักเขามากที่สุด
ไม่
รักพี่มากที่สุดต่างหาก
หนูหนูหนู
มั่ว
มั่ว
โอ้ยพอยืนเถียงกันก็ไม่ได้หรอกไปหาน้องกันดีกว่า
ใช่งั้นไปเรียกน้องมาถามเลยดีกว่า
งั้นไปเรียกมาเลยจะได้รู้ว่าน้องอ่ะรักใครมากกว่ากัน
แล้วอย่ามาเสียใจแล้วกันถ้าน้องบอกว่ารักพี่มากกว่า
ไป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 ตามน้อง
ยังไงก็ต้องเป็นหนูน้องหนูมากกว่า
โอ้ยไม่มีทาง
เจ๊ค่ะหนู
น้องน้องพูดมาตรงๆเลยว่าน้องอ่ะรักใครมากที่สุดเจ๊ชิต้าหรือว่าพี่ชิว
พี่ใช่ไหมน้อง
เฮียใช่ไหมน้อง
เจ๊ใช่ไหมน้องบอกมาเดี๋ยวนี้
ถามได้เลยเหอะเป็นอะไรกันมากวะเนี่ย
ไม่ได้เป็นไรแค่อยากรู้ว่าน้องอ่ะรักใครมากที่สุด
บอกมาเลยนะ
ใช่ใช่
โอ๊ยปวดกระบาลกับพี่ๆจริงๆน้องก็รักทุกคนเนี่ยแหละ
รู้แล้วว่ารักทุกคนน่ะแต่บอกมาเหอะว่ารักใครมากที่สุดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
บอกมาเลยเพราะพี่ไม่เสียใจออก
ใช่
โอ๊ยจะให้น้องเลือกอ่ะน้องเลือกไม่ได้หรอกจะให้ตัดสินจากอะไรล่ะ
อ๋อ มันต้องมีอะไรตัดสิน
ได้ตัดสินน่ะเหรอได้
ตัดสินนะเหรองั้นน้องตามมานี่เลย นี่เลยกระปุกออมสินใหม่ล่าสุดที่เจซื้อให้น้องวันที่ซื้อมาให้น้องอ่ะน้องโคตรชอบเลย
เจ๊อันเนี้ยแหละน้องโคตรชอบเลย
เฮ้ยน้องชอบเหรอ
โคตรแบ๊วเลยอ่ะ
เออ
เพิ่งรู้กันเหรอว่าน้องชอบแบบนี้นี่จะบอกให้ว่ามันไม่ธรรมดา นี่ช่องใส่เหรียญช่องใส่แบงค์และที่สำคัญนะนี่มันมีกุญแจด้วยเปิดได้นี่
โหขายเก่งเนาะ
แค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บแต่ดูของหนู
โอ้ยเล่น Chopper เลยเหรอ
นั่นดิ
อันเนี้ยน้องโคตรชอบเลย
เห็นไหมคันเนี้ยเฮียอุตส่าห์ไปเชียร์ให้แม่ซื้อมาให้น้องโดยเฉพาะเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ต้องขอบคุณเฮียมากเลยเนี่ย
เนี่ยคันเนี้ยน้องจำได้ไหมที่น้องเคยดิฟอะแต่ดิฟให้ดู เป็นไงของเฮียกับของเจ๊อะชอบของใครมากกว่ากัน
น้องอะชอบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอของพี่ก่อนสิ เป็นไง คอมตัวนี้ พี่เป็นคนจัดสเปคเองนะ ดูจอ มีตั้ง3จอ
โห เล่นคอมเลยเหรอ
นั่นดีเล่นของแรงเลย
ถ้าไม่ได้สเปคคอมที่พี่ชิวจัดให้อ่ะน้องจะเล่นเกมไหลปื๊บปื๊บไหมและอีกอย่างนะ คอมเครื่องเนี้ย เล่นทุกเกมบนโลกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่คำนี้พี่ชิวจัดมาโคตรเจ๋งอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมน้องชอบใช่ไหมและอีกอย่างหนึงนะพี่อ่ะเป็นคนสอนน้องเล่นเกมฝีมือระดับพระกาฬอย่างพี่อ่ะสอนน้องอ่ะน้องเล่นเก่งขึ้นทุกวันทุกวันเป็นไง
จริงพี่ชิวอ่ะเล่นเกมโคตรเก่งเกมอะไรอ่ะก็เล่นได้หมด
ขี่โม้อะไม่ว่า นี่เขาอ่ะยังมีอีก เนี่ยจำได้ไหมคีย์บอร์ดที่น้องขอแม่แทบตายอะถ้าเจ๊ไม่ช่วยขออ่ะน้องจะได้ไหม
อืมใช่ใช่ใช่ถ้าไม่ได้เจนะแม่ไม่ซื้อแน่
นี่ทวงบุญคุณกันปะเนี่ย
นั่นดิถูกคุณชัด
เนี่ยแล้วที่น้องเล่นเป็นอ่ะโดเรมีฟาซอลลาทีโดก็เพราะใครเพราะเจ๊เจ๊เป็นคนสอน
ใช่ใช่ใช่พูดอีกก็ถูกอีกอะเจ๊
โหเจ๊แค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บจะดูหนูบ้าง
ๆยังมีอีกเหรอ โห เล่นรอเดียวเลยอ่ะ
นั่นดิแล้วน้องชอบซะด้วยนะ
เป็นไงน้องล้อเดียวอะน้องชอบไหม
โอ้โหล้อเดียวอ่ะน้องโคตรชอบเลย
ใครเป็นคนสอนล้อเดียวน้องก็เฮียไงใครเป็นคนขี่ล้อเดียวคนแรกก็เฮียไงน้องขี่ล้อเดียวเป็นเพราะใครก็เพราะเฮียไงส่วนล้อเดียวคันเนี้ย ที่น้องได้มาก็เพราะใครก็เพราะเฮียไง
อืมใช่ใช่ถ้าไม่ได้เฮียนะน้องไม่ได้ล้อเดียวคันนี้แน่เลย
ชวนมาคุยเหมือนกันเป๊ะเลยสเต็ปเดียวกันเป๊ะ
แหมที่ตัวเองสอนเกมแล้วก็โม้ว่าเป็นขั้นเทพนะอุ้ย โม้
โม้สักหน่อย
ดิเฮียก็ต้องสอนน้องเล่นท่าอีกแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ย แล้วเดี๋ยวน้องอ่ะก็ต้องเล่นท่าถอยหลังอีกแบบเนี้ย เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้ย เดี๋ยวทนดูไม่ได้ น้องมาดูของพี่มา
มีก็
มาเร็วตามมาตามมา นี่สระว่ายน้ำถ้าพี่บอกแม่ว่าจะต้องมีไว้ถ่ายคลิปแม่จะสร้างให้ไหม
ใช่ใช่ใช่น้องเห็นด้วย
เป็นไงชอบใช่ไหมน้องถูกใจเลยใช่ไหม
เขาก็เป็นคนบอกไม่ได้บอกคนอื่นสักหน่อย
หนูก็บอกเหมือนกัน
อืมใช่น้องก็บอกเหมือนกันนะ
แต่พี่เป็นคนพูดมากสุดไงถ้าพี่ไม่พูดมากขนาดเนี้ยกูคงไม่ได้สระน้ำกันหรอก
พูดมากแถมพูดมากไม่พอนะขี้โม้ด้วย
ใช่
เป็นไงน้องสรุปน้องรักใครมากที่สุดนะ
นี่ยืนทำอะไรกันอะ
เฮ้ยแม่มาไปหาแม่ดีกว่า
เฮ้ยน้องอย่าพึ่งดิให้คำตอบพี่ก่อน
โอ้ยน้องมาคำตอบกันดิ
ให้คำตอบก่อน
มีอะไรกันอะซีซ่า
ก็พวกพี่ๆอ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้มาถามหนูว่าหนูรักใครมากที่สุด
น้อง
น้องมาบอกพวกพี่ก่อน
บอกพี่ก่อน
อะแล้วเป็นอะไรกันเนี่ยพวกเราอะ
เนี่ยแม่มาเซ้าซี้หนูอีกแล้ว
ไม่ได้เป็นไรพวกเราก็แค่อยากรู้อะว่าน้องรักใครมากกว่ากัน
ใช่
ใช่ใช่
อะแล้วน้องบอกไหมว่ารักใครมากกว่ากัน
บอกแม่แต่น้องอ่ะบอกว่าน้องอ่ะเราทุกคนเท่ากัน
ใช่แม่หนูก็บอกไปแล้วว่ารักเท่าๆกันแล้วก็มาเซ้าซี้หนูอยู่ได้
อ้าวเหรอแล้วสรุปซีซ่ารักใครมากที่สุดล่ะ
ถามได้แม่รักแม่ที่สุดดิแม่หนูหิวข้าวแล้วอ่ะพาหนูไปกินข้าวหน่อย
อ่ะไปกินข้าวไม่ต้องไปฟังพี่ๆเขาหรอกพวกนี้เพี้ยนละ
เอา น้องยังไม่บอกเลยว่ารักใครมากกว่ากันนะ
ทุกคนครับทุกคนคิดว่าน้องอ่ะรักใครมากกว่ากัน
อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะ
ใช่จะได้รู้อะว่าน้องอะรักใครมากที่สุด
ยังไงอะน้องรักพี่มากที่สุด
หนู
พี่นะ
ใครเป็นคนสอนเรื่องน้อง
พี่น้องรักพี่มากที่สุด น้องรักพี่นะ
ไม่หนู
ไม่